สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาในตอนที่ เอ่อ สี่นะคะ วันนี้เรามาพูดในเรื่องของจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ <coughs> จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งของโลกกล่าวไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ Imagination is more important than knowledge เมื่ออาจารย์นำคำพูดนี้มาพิจารณาในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม คำว่าจินตนาการ imagination ในที่นี้ก็ไม่ใช่การนึกคิด ปรุงแต่ง ฟุ้งซ่าน จินตนาการน่าจะเปรียบเทียบเหมือนฉันทะในอิทธิบาทสี่ คือ ศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่ควรเชื่อ เมื่อเรามีศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งใดแล้ว เราก็จะตั้งใจมุ่งมั่นพยายามที่จะบรรลุถึงเป้าหมายนั้น ในแง่ของวิปัสสนากรรมฐาน อาจารย์พิจารณาว่าจินตนาการคือศรัทธาความเชื่อมั่นว่า ธรรมชาติของจิตเป็นประภัสสร บริสุทธิ์ผ่องใสโดยธรรมชาติ อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะขี้เกียจ ขี้โกรธ ขี้ฟุ้งซ่าน ขี้น้อยใจ ขี้อิจฉา เป็นอคันตุกะทุกข์ที่เพียงแต่ผ่านมา ไม่ใช่ว่าความเศร้าหมองเข้ามาเกาะติด ฝังแน่นในใจ อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เรามีจินตนาการคือกำหนดจิตไว้ว่า ธรรมชาติของจิตบริสุทธิ์ผ่องใสสงบสุข แล้วกำหนดรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกูลจิตใจ เราห้ามไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนปฏิกูลทางกาย กินอาหารเข้าไปแล้วก็ต้องขับถ่ายออกมาเป็นธรรมชาติ เมื่อขับถ่ายแล้วก็รีบทำความสะอาด ไม่เก็บทิ้งไว้ให้เหม็น ปฏิกูลทางจิตใจก็เหมือนกัน เหมือนเมื่อรับรู้ทางตาได้ยินทางหู มีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น เราก็ไม่ต้องห้าม แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว หน้าที่ของเราก็คือ กำหนดรู้แล้วปล่อยวาง รู้แล้วก็ปล่อย ไม่ยึดติดถือมั่น อารมณ์พอใจไม่พอใจ ยินดียินร้าย อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพ่งเป็นอารมณ์วิปัสสนา คืออนิจจังเกิดขึ้นแล้วดับไป หากเปรียบเทียบความรู้ knowledge คือสัญญา ความจำที่เกิดจากการได้ยินได้ฟัง เช่น ฟังเทศน์ อ่านพระไตรปิฎก เรียนพระอภิธรรม เหล่านี้เป็นปัญญาความรอบรู้ในระดับสุตตมยปัญญา แต่จินตนาการในอารมณ์วิปัสสนากรรมฐาน ก็เป็นปัญญาระดับสูง คือภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาเพื่อความหลุดพ้น คือรู้แจ้งเห็นจริงในอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งถ้าเกิดดูจากบทความในพระธรรมที่ได้เอามาในสรุปนี้นะคะ น่าจะมีความหมายในทางที่ว่าความรู้เนี่ยเป็นเหมือน ถ้าเทียบกับในทางพุทธศาสนาก็ ก็เหมือนการที่เราได้เรียนหลักธรรมคำสอนนะคะ เราได้ฟังเทศน์ต่างๆมา แต่จินตนาการเนี่ยมันคือการที่เราได้รู้ถึงจิตใจตัวเองนะคะ รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายเรา หรือทุกอย่างที่อารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ย มันไม่จีรังยั่งยืนนะคะ มันมี มันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็มีหะดับไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบไม่จีรังนั่นเอง ซึ่งถ้าเรารู้ได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะปล่อยวางจิตใจตัวเองได้ง่ายขึ้น ไม่ยึดติดกับอะไรที่ ที่มันไม่รู้ว่า เอ่อ ไม่ยึดติดนะคะ กับสิ่งต่างๆมากเกินไปนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ในแง่ของพระพุทธศาสนาที่พระอาจารย์นะคะ ได้ ได้สรุปเอาไว้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันใหม่บทหน้านะคะ สวัสดีค่ะ